ฮัลโหลอชิตาพาม่วนมาแล้วจ้า
ช่วงเวลานี้เรียกช่วงเวลาของความใจง่ายนะคะเพื่อนๆ คือเจอเพื่อนที่ตลาดใช่ไหม เขาก็ชวนไปบ้าน <laughs> ก็เดินตามเข้ามาต้อยๆเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> เอ้ยอชิตาเอ้ย ตอนนี้เราก็มาที่ร้าน Asia Market ที่นี่นะคะ asianmarket ค่ะ Asian supermarket มาชมผักบุ้งที่หลังร้านก่อน อ๋อ ที่นี่เป็นร้านของคนเวียดนามนะ เขาก็ปลูกผักบุ้งไว้ขายให้คนไทยนี่แหละ มี กุ้ยช่ายมีพริกนะคะ มีตะไคร้ ที่นี่คือร้าน Asian Supermarket นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อชิตานะคะก็ยังอยู่ที่เกาะโรโดสอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะหลังจากที่ไหลจากตลาดนัดนะคะ ก็มาถึงตลาด asianmarket นะคะ ซึ่งขายของ Asian นะคะอยู่ที่นี่นะคะ แล้วอชิตาก็ขออนุญาตนะคะจากเจ้าของร้านแล้วนะคะว่าขอถ่ายคลิปที่นี่ได้ไหมเขาบอกว่าโอเคค่ะได้เลยนะคะ แล้วเขาก็ยังเชื้อเชิญให้ไปขายผักในสวนรอบๆด้วยนะคะ เดี๋ยวอชิตาจะพาชมนะคะว่าข้างในมีสินค้าอะไรราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ ไปกันค่ะ มาเลยค่ะ เริ่มจากซอยนี้นะคะ เอามาทางซ้ายแล้วกันนะคะ ก็จะมีพวกอันนี้ก็จะเป็นแป้งเนาะ แล้วก็ข้าวนะคะ ข้าวต่างๆ โอ้มีไทย premium jasmine rice ด้วยค่ะ แต่กิโลเท่าไหร่ไม่รู้ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นข้าวทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้มีอะไรบ้างที่เป็นของไทย มีมะม่วงกระป๋อง เงาะกระป๋องนะคะ มีลูกตาลกระป๋องด้วยนะคะเพื่อนๆยี่ห้ออร่อยดี อ้ายมีเฉาก๊วยนะ เฉาก๊วย3 ยูโร มีลิ้นจี่กระป๋อง มีกะทิ 1.7 นะ ทำไมมันถูกอ่ะ มีอร่อยดีด้วยนะคะ กะทิอร่อยดี มีกะทิลอดช่อง กะทิอันนี้น่าจะใส่ น้ำอะไรอบเทียนนะคะ ข้าวโพดถั่วงอกหน่อไม้ นี่มีเส้นขนมจีนด้วยนะคะเส้นขนมจีน มีเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยว นี่มีหลายแบบนะคะเพื่อนๆ นี่หน่อไม้ หน่อไม้แบบนี้ห่อห้อย3.80 ยูโร 3.80 ยูโรค่ะ อุ๊ยน่าอยากกิน มีอะไรอีก มีขนุนด้วยค่ะเพื่อนๆมีขนุน แล้วก็มีพริกแกงต่างๆนะคะพริกแกงกะหรี่แกงเขียวหวานพริกแกงมัสมั่นนะคะ อันนี้สำหรับของ ไทยเราเนาะแล้วก็มี น้ำปลาอันนี้ 1.60 ยูโรนะคะที่ปลดขวดเล็กก็ 1.8 แล้วก็ตาปลาหมึก 2.8 นะคะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกมีเครื่องต้มยำนะคะ ว้าย มีอันนี้ด้วยอ่ะเต้าเจี้ยว ข้างบนนี้ก็จะมีเฮลบูบอยนะคะเฮลบูบอยขวดละ5 ยูโร มีแม็กกี้ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าหรือเปล่าเนี่ย fish sauce ground serve น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าจริงๆด้วย มีน้ำตาล ปึกนะคะ palm sugar อุ๊ยมีน้ำตาลแบบนี้ด้วยอ่ะ brown sugar นะคะ มีมะขาม เยอะ เยอะ นี่มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย อู้เยอะไปหมดเลย มีกะทิด้วยนะคะกะทิผง มาม่าคัพ ปลากระป๋อง มีหนุ่มน้อยมาขอเข้ากล้องด้วยนะคะ <laughs> สรุปแล้ว ก็ได้
บอกมันนะหม้อหุงข้าวไปเนี่ยต้มน้ำร้อนใส่ก็ได้
มาม่าสี่ห่อนะคะอุดหนุนมาม่านะคะห่อละ 50 เซนต์ก็เป็น 2 ยูโร
Αυτό, αυτό μην αυτόν τα Έλληνα.
ต้มมาม่าน้ำเดือด
นี่ไงคือร้านของเนียงใช่ไหม
นี่ไง เอเชียร้านเอเชีย ร้านเอเชียเอ็กเกียโต
ฮัลโหลถึงบ้านนะภัยแล้วเหรอ เออเนี่ยแม่กำลังเดินอยู่
เอ็กเกียโตได้
เป็นกันเองมากเลยนะคะเจ๊
อยู่ร้านถึงร้านเอเชียแล้ว ฮะก็อยู่ร้านเอเชียแล้วกำลังเดินอยู่ลูก
ตัวเจ้าของร้านนะ
นี่ อันนี้เจ้าของร้านนะคะแบบว่าน่า
ใครมา
Ai cô
รัก
ใครมา
Thailand để nó có Thailand này tiếp ta. Jadi đi con lo.
เวี ยดนามเหรอ
นะเออ
Việt Nam.
เวียดนาม
Nè.
นี่ค่ะมาจากเวียดนามนะคะ
Việt Nam.
เป็นที่พึ่งของคน ไทยที่นี่
Lip la Thailand dia, mia ora kate.
ประหยัดประหยัดนะลูก
E go ita Thailand dia fora. E pi ki dia fora. Việt Nam alo ke mesa eso.
มึงก็นัดสักบ่ายโมงไม่ได้เหรอ
E ko ma si bi yi, me kan ni bak ya.
นัด เที่ยงไม่รู้แหละตอนนี้แม่กำลังจะไปตัก
Oh ma dio reo, ni bak ya ore.
ทอดไก่
วันนี้นะคะก็ต้องขอ
กี่โมงแล้วล่ะกินทันหรือเปล่า
จบคลิปสำหรับ การ
Alo hit ba ta me ta.
มาช้อปปิ้งที่ร้านเอเชียแห่งนี้นะคะ
เมื่อกี้เพื่อนมันโทรมาน่ะ ไอ้คนที่อยู่
ด้วยความวุ่นวายณตรงนี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ
Thailand dia, dia nak
สวัสดีค่ะ
ya.
คนขับรถเดี๋ยวแม่จะไก่ทอดให้แล้วกัน
ยาซา
ถ้าไม่มา
ถ้าอยากจะเข้ากล้องกับเรามา
นู่นให้เด็กๆเข้า
ให้เด็กเข้า
เด็กๆอยากเข้ากับสาว
เด็กๆอยากเข้าเดี๋ยวจะไปเปิด
มา
YouTube ดู
เดินกับหนุ่มน้อยเดินกับหนุ่มน้อย
ตอนนั้นไม่ดีการเสียหาย
บาย